เจเจเล่น
เออ
ได้
นี่ของน้องกับของอาม่าอยู่นี่
<laughs> กินข้าวเหนียวครับ
อร่อยครับ ขอบกุ้งหน่อยลูก
อร่อยมากไม่รู้สึกโกินน้ำให้เสร็จก่อนแล้วก็จะได้ล้างมือเลย
ใช่อ่ะ
ยัง
ไม่ก็ไม่เห็นอะไรก็เห็นแต่นั่นแหละ
จะไปล้างมือไหมครับ
ก็ตรงไปหาว่า
ต่อมาต่อน้อง
ไม่ตอบ
เดี๋ยวมีของน้ำ
อ่ะทำไมไม่ตอบก็ต้องตอบสิว่าวัว ได้
มีคนอยู่ข้างในเหรอ ใช่